2566 2.20 นะครับ คืนนี้ประสบความสำเร็จในการ กำหนดจิตถอดกายทิพย์แล้วนะครับแล้วก็นอนไปนะครับกำหนด ใช้6จุดนะ ตรง เป็นจุดคู่2จุดที่ ช่วงบริเวณอกนะครับ แล้วก็ข้างสะดือนะครับ แล้วก็ ออกไปที่บริเวณฝีเย็บนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทดลองดูเข้าใจผิดว่าต้องออกที่ปลายอวัยวะเพศไม่ใช่นะครับ สรุปแล้วคือต้องออกที่ บริเวณฝีเย็บคือช่องระหว่าง ปัด รูปัสสาวะกับรูอุจจาระนะครับ ก็เข้าใจผิดนะแต่ว่าออกแล้วนะครับสามารถควบคุมได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่า ประเด็นปัญหาคือ จำเรื่องไม่ได้นะสามารถไปเที่ยวเล่นได้นะครับ เบาดีสบายดีนะครับ พยายามนึกเรื่องโหนึกยากมากนะครับเพราะว่าอาจจะกำลังอาจจะไม่เยอะนะครับ ก็ออกไปเที่ยวได้แล้วนะครับแล้วก็ ชัดพอสมควรนะครับ แต่ว่า กำลังอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ พอออกแล้วก็ ไปในสถานที่ที่โอ้ อธิบายได้ยากนะครับ รอบนี้ลืมจริงๆนึกไม่ออกนะครับแต่ว่าได้ หลักการก็คือว่า เจอจุดละนะครับ ก็ บันทึกเอาไว้ก่อนนะครับ ก็สนุกสนานมากนะครับไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวจะนอนละเราจะทำต่อ